เขาก็ต้องอยากได้เขาก็จะบอกว่าโอ้โหว่าค้างถึงวันที่17
เซ็งกับไปรษณีย์ไทยมาก แม่งเหี้ยเหี้ยจริงๆ นะ มึงดู ไอ้เหี้ยเจ้าของก็เขียนไว้ว่ายังไง เขาเขียนไว้ว่าอย่าพับนะเขาส่งไปรษณีย์มาเขาเขียนว่าอย่าพับอ่ะ เดี๋ยวไม่เห็น เขียนไว้ว่าอย่าพับ นะครับ แต่คุณเนี่ยเล่นพับมาอย่างเงี้ยนะครับ พอเล่นพับมาอย่างนี้แล้วภาพเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ภาพเนี่ยภาพหลวงพ่อเนี่ย ราคาค่างวดอ่ะมันไม่ได้แพงอะไรหรอกนะครับ แต่คราวนี้ว่าคุณค่าทางจิตใจ นะ ภาพเนี่ยมันดีๆออกมาเนี่ยมันมาโอ้โหตอน เขาส่งมาให้เนี่ยเรียบแป้ไม่มีปัญหาเลย แต่เขาก็เขียนมาบอกว่าอย่าพับ มึงอ่านภาษาไทยไม่เป็นไงไอ้ควายไอ้เหี้ย กูโคตรโมโหเลยไอ้เหี้ยพอของส่งมาแล้วมึงเขียนเขาเขียนว่าอย่าพับเนี่ย ถ้ามึงเป็นไปรษณีย์มึงทำไม่ได้ มึงก็ไม่ต้องทำหน้าที่นี้ไอ้เหี้ยกลับไปเลี้ยงควายที่บ้าน นะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย